ครับปาทีมงาน สำรวจน้ำตก น้ำน้อยนะครับน้ำตกน้ำน้อย วันนี้ต้องไปถึงให้ได้
ขึ้นไปตามวันนี้มาแล้ว
ครับ
อ่า อ่าตอนก่อน
ครับ ครับ ไป ใช่น้ำตกนะครับเรากำลังเดินไป น้ำตก น้ำตกน้ำน้อยนะครับ ถึงแล้วนะครับแถวหน้าถึงแล้ว น้ำตก นี่ปลูกต้นอะไรจัง อ่า ครับ อืม
อ่าตรงนี้ยังน้ำพุกัน
อ่า
ตรงนี้มีน้ำพุกัน
อ่า ครับ
หรือว่าน้ำมันลงมานี่
อ่าครับ
อ่ามันสิ
ครับครับ ทุเรียนทุเรียน
บอเราเดินผ่านป่าเรียนไปเลยเดียว
อ่าทุเรียนน้ำน้อยนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับน้ำตก น้ำตกน้ำน้อยนะครับมาหลายรอบแล้วไม่ถึงวันนี้ถึงแล้วนะครับ เอาบังเอกไปไหนมั่งบังเอกหันมาหน่อยหันมาหน่อย
โอเค
รูปนี้นี่นี่เรียนนู่นนี่เพื่อนนี่
เอาครับบังเอก
ตกตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลน้ำน้อยนะครับน้ำน้อยน้ำน้อยใน
อ่าครับ
เราอยู่บนเนินเขาบนลูกคอนตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะครับ
ครับ
เคยได้ยินในชื่อครั้งก่อนมาแล้วหลงทางรอบนี้ไม่หลง
อ่า อ่าครับ
ครับปั่นมาแล้วก็จอดแล้วเดินมานิดเดียวนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ก็มีโอกาส
มาดูควายเผือกแล้วมาน้ำตกน้ำน้อยนะครับ
ไว้เผือกก็มาดูน้ำตกน้ำน้อย
อ่า ครับ
ก็เชิญชวนเพื่อนๆนะครับนักออกกำลังกายนักปั่นทั้งหลายนะครับเชิญชวนครับ
อ่า อ่าครับไปไหนบางอีบางอี
ครับสวัสดีครับ
อ่านี่
ครับสวัสดีครับ คือถ้าผมมาเห็นน้ำมันนี่ก็ให้เหนื่อยครับ ครับผม
อ่า
การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องเร็วมันได้ได้ระยะ
อ่า อ่า
แล้วก็เราจะได้สุขภาพที่ดีแล้วก็ถ้ามาเล่นน้ำตกธรรมชาติปนี้เราจะได้อีกส่วนก็คือสุขภาพจิตที่ดีครับผม
ครับครับครับโอเคครับ น้ำตกน้ำน้อยนะครับ วันนี้เราถึงแล้วนะครับดูครับดูดูป่า ต้นทุเรียน ครับ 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 อ่า อ่านี่มังเอนะครับ เจ๊ไก่เจ๊ไก่เจ๊ไก่ วันนี้เราถึงแล้วนะครับถึง
บางไก่นี่เดี๋ยวก็ยันไปจากนี่ลงน้ำเลยนะครับบางไก่
ไก่ครับ คือน้ำน้อยที่มาของน้ำน้อยนะครับเมื่อก่อนก็เรียกว่าบ้านน้ำย้อย
นะเจ๊ไก่
และตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นน้ำน้อยนะครับคือน้ำหยดย้อยมาจาก ภูเขานะครับ
ได้ครับผมน้ำได้ผมเนี่ย อีกรูปอีกรูปครับ
น้ำตกน้ำน้อยนะครับ น้ำตกน้ำน้อย วันนี้เราถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วสุดยอดเลยนะครับ
มาสองรอบแล้วค่ะ
มาสองรอบแล้วสองรอบแล้ว รอบนี้ถึงแล้วนะครับ น้ำตกน้ำน้อย
ที่นี้มีเพียงน้ำตา รินหลั่งลารากไม้ใส
อะไรเขา น้ำตกน้ำน้อยนะครับ น้ำตกน้ำน้อยวันนี้ถึงแล้วนะครับ อยู่ใกล้บ้านเราเองนี่นะครับ
เอาไม่ไม่ได้ เนื้อปู เจ๊ไก่เจ๊ไก่ตามผมมาก่อนเลย
ไม่เลย ครับกันแล้วเดี๋ยวถ่ายออก
จนสางอรุโน ไทย ยอมแม้สิ้นใจ
แล้วนะครับ
เส้นสวงแด่ปวงเทวา คอยเจ้า แม่เงาไม่เห็นเจ้ามา ที่นี้มีเพียงน้ำตารินหลั่งลารากไม้ไกล งาม